นี่ฮะใครจะไปสวนสาธารณะศรีนครเขื่อนขันธ์ก็ประมาณเกือบหนึ่งกิโลเนาะ อ่าเดี๋ยวพงจะพาไปทริปทริปทริปนี้เนาะทริปนี้เดี๋ยวพงจะพาไปเที่ยววัด เอ่อเขาเรียกวัดอะไรล่ะ น่าจำไม่ได้อ๋อ วัด บางน้ำผึ้งนอก บางน้ำผึ้งในเนาะ ก็จะพาเอ่อคลิปนี้ก็จะพาไปเที่ยววัดก่อนแล้วกันเนาะไปเที่ยววัดแล้วก็ตลาดน้ำนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์เป็นวัดบางกะเจ้า กลางบางกะเจ้านอกแล้วไฮไลท์สุดๆเลยก็คือ คลองผีหลอกเนาะซึ่งมีวิวเออพูดแล้วก็ขนลุกนะครับซึ่งมีวิวที่สวยเลยครับวิวที่สวยมากที่จะมองเห็นฝั่งถนนพระรามสามนะฮะ เดี๋ยวเราจะเป็นทำ อี พี อี พี ไปเนาะเพื่อนๆครับผมเดี๋ยว อ่าวัดแรกเราจะไปวัดไหนเดี๋ยวตามพง ไปเลยครับ อ่ะสำหรับเส้นทางนี้นะครับผมก็ จะ พาเที่ยวเนาะพาเที่ยวก่อนละกัน อี พี นี้ หรือว่าคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเดินเที่ยววัดมากกว่าเนาะครับผมวัดแล้วก็ตลาดน้ำแล้วก็ รีวิวร้านกาแฟสักร้านหนึ่งนะครับแล้วก็รีวิว วิวสวยๆเนาะครับผม วัดที่จะพาไปเป็น วัดบางกอบัวเนาะครับผมสมัยก่อนเรียกวัด บางกะบัวนะครับผมซึ่งเป็นวัดสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับผมเดี๋ยวเรา ไปวัดก่อนเป็นวัดแรกนะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับผมเดินไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยฮะเดินก็อากาศดีนะครับผมอากาศดีครับอากาศดีสูดอากาศบริสุทธิ์มานะครับก็ ประชาชนชาวต่างชาติท่องเที่ยวก็บริเวณต่างๆเดินเนาะ ก็โอเคครับ สูดอากาศได้เต็มปอดครับรู้สึกว่าโล่งครับ ที่นี่บางกะเจ้าครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆเดินมาสักระยะเนาะก็จะเจอสี่แยกนะครับเดี๋ยวทางพงจะพาเลี้ยวซ้ายไปวัดบางกอบัวเนาะครับผมเนาะ ซอยราชพรรังสรรค์สิบสี่ทับหนึ่งนะครับตำบลบางกะเจ้าเนาะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายดีกว่าเลี้ยวซ้ายก่อน สี่แยกนะครับเนี่ย ตรงไปก็ได้แต่ว่าผมจะเลี้ยวซ้ายเนาะเดินเป็นวงกลม นะครับระหว่างทางก็จะมีพิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยเนาะก็เลี้ยวซ้ายไปอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยฮะระหว่างทางพิพิธภัณฑ์ปลากัดปลากัดไทย เนาะ ครับผม เปิดหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูก่อนแล้วกัน โอเค เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับผม สิบโมงถึงห้าโมงเย็นเนาะ วันนี้เป็นวันหยุด ชดเชยนะครับ หยุดชดเชยวันฉัตรมงคล ก็ ไม่เปิด ก็เปิด ทุกวันเสาร์อาทิตย์เนาะ พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ปลากัดไทยนะครับเพื่อนๆ ระหว่างทางเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินต่อ เดินต่อครับ หรือว่าเพื่อนๆปั่นจักรยานก็ได้ครับผม เนาะ อ่ะ โอเค เราจะไปซ้าย สำหรับบรรยากาศที่บางกะเจ้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบสิบโมงครึ่งเนาะ เกือบเกือบจะห้าโมงนะครับ อากาศอุณหภูมิก็ประมาณ สามสิบ สามสิบเอ็ด องศาเนาะ ผมก็เลือกที่จะมาให้ไวนะครับ เพื่อที่จะได้ถ่ายทำคลิปตอน เช้าๆเนาะ ถ้าตอนบ่ายคิดว่าอากาศน่าจะร้อนเนาะ ครับผม เนี่ย ก็มี เลนปั่นจักรยานทั้งสองฝั่งเลย ซ้ายขวา เลนกลาง ก็ เป็นเส้นป่าเนาะ เป็นเส้นขับรถปกตินะครับ นี่ก็เป็นบนถนนบางกะเจ้า ที่นี่ก็มี ร้านค้าเนาะ ร้านค้าทั่วไป แล้วก็มีปั๊มน้ำมันหลอดเนาะ ครับผมมีให้บริการเนี่ย เดินเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเป็นโซนธรรมชาติเยอะขึ้นนะครับผมเพื่อนๆครับ นี่ฮะ สองฝั่งก็จะเป็นสวน เป็นคู เป็นคลองน้ำครับ อีกฝั่งนี้ก็เป็นป่าเนาะครับผมนะ บริเวณนี้ก็จะเป็นสะพาน เป็นคลองน้ำ ครับผม เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าจะเป็นธรรมชาติ อ๋อ นี่ฮะก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติมากๆเลยครับ ก็สงวนสิทธิ์เนาะ ส่วนบุคคลนะฮะ ถ้าเดินเข้าไปได้ก็จะโอเคเนาะ อ่ะนะ ตรงนี้นะครับผม นี่ครับเพื่อนๆก็มีรถแท็กซี่วิ่งผ่านเนาะ ก็มีวิ่งผ่านอยู่ครับผมก็อาจจะมารับนักเที่ยวแล้วก็หรือว่ามาส่งนักท่องเที่ยวแล้วก็ออกเนาะ ออกทางปกติซึ่งเป็นรถยนต์ที่เข้ามาเนาะ ประมาณนั้นครับเพื่อนๆนะฮะข้างหลังที่ ผมเดินมาเนาะ ก็จะเป็น น่าจะเป็นสวนสุขภาพเนาะ ศรีนคร เขื่อนขันธ์เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ถ้าเดินมา โอเค ผมก็จะเดินตามทางไปเรื่อยๆเนาะ ที่จะไปวัดบางกอบัว เนาะ แล้วก็ เดินไปเรื่อยๆก็จะเป็นวัดบาง เอ่อ บางน้ำผึ้งนอกเนาะ บางน้ำผึ้งนอก ซึ่ง เป็นวัดดัง เนาะ ซึ่งเป็นวัดดังยังไง เดี๋ยวติดตามผมไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยว จะบอกว่าวัดบางน้ำผึ้งนอกมีอะไร เด็ดเด็ด เนาะ ไปกันครับ นี่ฮะสำหรับทางมาวัดบางกอบัวเนาะก็จะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายสามแยกอะไรประมาณนี้ฮะ เนี่ยก็อารมณ์ประมาณนี้ ก็เดินมาเรื่อยครับก็มีทั้ง บ้านเรือนเนาะบ้านเรือนบ้านเรือน ประชาชนแล้วก็ซ้ายมือก็เป็นสวนเนาะครับผมบรรยากาศแบบโค้งหน่อยหักซ้ายอะไรอย่างเงี้ยครับผม เราจะไปวัดบางกอบัวแต่ยังไม่ถึงนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะโอ้ Hello Thailand โอเคก็มีนักท่องเที่ยวปั่นจักรยานมาเป็นคู่ๆเนาะสนุกสนานกันไปครับคันนี้คันนี้แปดสิบบาทต่อวันนะครับคันแบบนี้เนาะจักรยานบ้านเนาะครับผมถ้าเป็นเสือภูเขาก็หนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับด้านหน้านี่นะครับก็ถึงแล้วสวนน้าออสนะครับบางกะเจ้าเนาะสวนดังเนาะครับผมถ้าใครอยากมาสวนน้าออสก็เนาะ มีของดีของอร่อยก็เข้าไปชมดูใน Facebook ของสวนน้าออสเนาะครับผมนี่ครับ ขออนุญาตนะครับ ยังไม่ถึงนะครับเพื่อนๆเดินต่อไปบางกะเจ้า โอเคข้ามคลองเลี้ยวซ้ายข้ามคลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับผมก็จะอารมณ์ประมาณนี้ ต้องเดินไปอีกไกลครับ วัด เนาะ วัด ก็วันนี้จะเดิน พาเพื่อนๆนะครับเที่ยววัดเนาะทริปนี้ครับผม วัดบางกอบัว โอเคเดินต่อไปครับเพื่อนๆนู่นฮะ หนทางอีกไกลครับวันนี้ยังไม่แดดนะครับผมยังไม่แดด ครับผม ว้าวว้าวว้าวนะครับผมในบางกะเจ้าก็แอบมี บ้านเรือนเนาะบ้านเรือนแนว modern modern เนาะแล้วก็วิวฝั่งโน้นน่าจะเป็นอ่อนนุชเนาะอ่อนนุชครับผม ครับผมแล้วก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ เนี่ยเดินเข้ามาเรื่อยๆตรงนี้จะเป็นป่ามากเลยครับป่ามากเลยแล้วก็ไม่มีเอ่ออะไรล่ะบ้านเรือนเนาะไม่มีบ้านเรือนนะฮะ นี่ฮะก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบ มันก็มีจุดที่ว่าแบบว่าไม่ปลอดภัยเนาะ ครับผมเนี่ย แต่ก็ยังมีรถมอเตอร์ไซค์แบบขับมาเรื่อยๆเนาะขับมาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆครับผมเนี่ยฮะก็ ดูแล้ว อืมก็ก็ยังมีบ้านเรือนบ้านเรือนอาศัยอยู่แต่ก็ไม่ได้แบบว่า ติดถนนแล้วก็มีผู้คนเนาะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ นะฮะก็อารมณ์ประมาณนู้นอยู่ด้านใน ประมาณนั้นอ่ะโอเคก็ก็เป็นมุมโค้งมุมซ้ายมุมขวาเนาะประมาณนั้นครับผม นี่เนาะ ประมาณนี้ครับผม ก็ยังไม่เปลี่ยวมาก นะฮะบรรยากาศก็โค้งซ้ายโค้งขวาเนาะครับผมก็มี มีรถเนาะมีรถผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยฮะ วัดบางกอบัวเนาะเดี๋ยวเป็นวัดแรกที่จะพามา เช็คอิน ตามอำเภอใจบางกะเจ้านะครับผมตามผมกันไปต่อเลยครับ นะฮะก็มีที่พักเนาะที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว เนาะ อัตราอัตราอะไรประมาณนั้น โอเค dinner food drink music อ่ะประมาณนั้นมีจักรยานให้ปั่นมีที่จอดรถโอเคอารมณ์ประมาณนี้ครับ อ่า เซอร์ไพรส์ครับที่นี่มี <laughs> รถสองแถววิ่งมาก็คือพระประแดงบางกอบัวโอเคครับ ก็จะมีสองแถวสองแถวใช่ไหมลุง มีสองแถวมาด้วย อ๋อลุงบอกไม่รู้โอเค I don't know โอ้โหลุงนี่ฝึกมาจากไหนเนี่ยนักท่องเที่ยว โอ้ยแต่โดนมาขามโอเคครับขอบคุณครับลุงครับ โอเค thank you thank you ครับโอเคครับผมอ่ะโอเค เมื่อกี้ บางกอบัวเนาะบางกอบัวกับพระประแดงอ่ะโอเคก็ ไม่ได้ศึกษาข้อมูลนะครับเมื่อกี้เห็นหน้าก็จะมีน่าจะน่าจะมีน่าจะมีน่าจะมีรถ น่าจะมีรถวิ่งไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ รู้เหมือนกันครับผมอ่าโอเคเรา เมื่อกี้รถสองแถวมีใช่ไหมฮะ เอาไปกินข้าว รถสองแถว แต่มีรถสองแถวตรงนู้น อ่าโอเคเมื่อกี้ อ่าโอเคเมื่อกี้รถสองแถวมาแต่ว่าวิ่งมาไม่ถึงนี่ โอเคก็ถึงบางกอบัวเนาะพระประแดงเออโอเควัดบางกอบัวถึงแล้ว ครับผม อ่ะโอเคก็ พูดคุยกับชาวบ้านเนาะบางครั้งเราก็ไม่ไม่รู้ทั้งหมดหรอกครับเราก็ต้องถามเนาะเออโอเครู้บ้างไม่รู้บ้างแต่ก็พาเพื่อนเพื่อนๆมาเที่ยวเนาะโอเค อ่ะโอเคถึงละวัดบางกอบัว ครับผม เดี๋ยวเราไป วัดบางกอบัวเดี๋ยวพาไปชมวัดบางกอบัววันแรกไปกันครับผมวัดวันนี้วัดสมัยกรุงศรีอยุธยานะตามข้อมูล เนาะ ครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพระเกจิดังที่วัดบางกอบัวเนี่ย เหมือนวัด บางน้ำผึ้งนอกหรือเปล่าเนาะซึ่งวัดต่อไปจะพาไปเที่ยววัด บางน้ำผึ้งนอกซึ่งมีของดีที่นั่น เดี๋ยวไปกันเลยครับ เนี่ยก็เป็นบริเวณวัด บางบางกอบัวบางกอบัวเนาะ เราเดินเข้าข้างหน้าเนาะแต่ไฮไลท์จะอยู่ข้างหลังก็จะมีท่าเรือแล้วก็มีวิวฝั่งนู้นจะเป็นน่าจะเป็นอ่อนนุชนะครับบรรยากาศแบบว่าเออเราอยู่อีกโลกหนึ่งแล้วก็โผล่มาอีกโลกหนึ่งเนาะ เอออะไรประมาณนี้ฮะนี่ฮะ ไฮไลท์ที่วัดบางกอบัวเนาะ ก็เข้ามาอาจจะเหมือนแบบว่าเอ๊ะไม่มีอะไรพิเศษเนาะอาจจะมีเมนอยู่ด้านหน้าเมรุอยู่ด้านหน้าเนาะแต่ไฮไลท์เขาเขาอยู่ด้านหลังเนาะเนาะ ก็จะมีจุดชมวิว ฝั่งนู้นก็ น่าจะเป็นอ่อนนุช เนาะ อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆ ไปชมท่าเรือดูไปไปชมท่าเรือ เนี่ยฮะก็เป็นวัดบางกอบัวเนาะ อำเภอบางกอบัวไอ้ตำบลบางกอบัวอำเภอพระประแดงจังจังหวัดสมุทรปราการเนาะ อ่ะเขาก็จะมีไฮไลท์ก็คือ ท่าเรือเนาะท่าเรือ ซึ่งมองเห็นฝั่งตรงนู้นก็จะเป็น ท่าเทียบเรือของคลองเตย เนาะ มองไปไกลไปนู้นก็จะเป็นถนนอ่อนนุชเนาะ ถนนอ่อนนุช แล้วก็นู่นก็เป็นช่องสามเอสโซน่าจะเป็น ถนนพระรามสี่ผู้เล่นไทย อ่ะนี่ก็อ่อนนุชเนาะ อ่ะโอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศ ของ บางกะเจ้าเนาะเป็น วัดบางกอบัวอ่ะ อารมณ์ประมาณนี้ เพื่อนๆครับนี่ไฮไลท์ของวัดบางกอบัวนะครับผมเนาะก็สามารถมาชมวิวท่าเรือท่าเทียบเรือของคลองเตยเนี่ยเรือกำลังเข้า สวยครับสวยสวยครับนี่คือวิว view point view point เนาะ view point ของวัดบางกอบัวเป็นจุดเช็คอิน อ่าต้องบอกว่าที่หนึ่งแล้วกันเนาะเป็นจุดเช็คอินเป็นจุดเช็คอินอ่าจุดที่หนึ่งของบางกะเจ้าที่ ผมพาเพื่อนๆมาชมเนาะ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับเราจะเดินไปวัด บางน้ำผึ้งนอกเนาะซึ่ง ที่นั่นมีของดีเดี๋ยวเรา ไปชมกันไปกันครับ